ค่ะเชิญผู้ชมนะคะฉันเป็นกาละเมค่ะ วันนี้ผู้ชมจะมีน้ำนะคะน้ำเรื่องสัตว์บกสัตว์น้ำ
ฉันเป็นพิธีกร
อะไรอะ
วันนี้ดิฉันไปดูน้ำที่ไหนล่ะ
อะไรเหรอ
ไปดูน้ำที่ไหนมา
คะ
ไปดูสถานการณ์น้ำอ่ะ
อ๋อ ไปดูงานที่ร้านอาหารนะคะ
แล้วน้ำมันเยอะไหมคะ
น้ำไหลเชี่ยวไหล
เยอะค่ะปลามันจะทำให้อยู่ไม่ได้ค่ะ
แรง
รู้จักปลาเข็มไหมคะใครรู้จักปลาเข็มยกมือ
<laughs>
เอาใครรู้จักปลาเข็มคะ
คนเดียว
ใครรู้จักปลาเข็มยกมือ
ให้ยายยกดิยายยก
ยายยก ใครรู้จัก ปลาเข็ม
อ่ายายยกละ
ตัวเป็นยังไง
ยายปลาเข็มเป็นตัวอย่างไรอ๋อ
เออ
มีปากที่เข็มมัน
เออปากยาวๆเรียวๆตัวยาวๆปากเล็กๆยาว
รู้จักโอเค ไป เห็นไหมคะคนยายอะค่ะตอบได้เลยค่ะเห็นปะยกมือเรียบร้อยนั่งลง ธรรมดาแค่เหรอกะละเมพี่สอวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์บก อะไร
ไปดูน้ำมาน้ำมันขึ้นไหมน้ำมันจะท่วมไหม
เอามันท่วมสิยะ โอ้ยไม่ใช่เรือมันเต็ม
ๆรวมกันต้องไปบางบอนซะมั้ง
มันดึงมาและมันก็เอาเชือกอะดึงกันมา
ต้องเตรียมย้ายไปบางบอนหรือเปล่า
เรือ ตรงนี้กับเรือนี้แล้วก็เรือนี้แล้วก็เรือสุด
แล้วจะ
ท้ายมันดึงกันเนี่ยมันดึงไปแล้วก็ขึ้น
แล้วจะเอารถ
เรือเล็กมันก็มีนะคะไปบูน
จะเอารถอะไรไปแล้ว
มีหม้อข้าวด้วยค่ะ
จะเอารถอะไรไปบางบอนแล้ว
โน่นเตี่ยถามนะเตี่ยถาม
จะเอารถอะไรไปบางบอน หนีน้ำไปบางบอนหรือไปไหนอะ
อุ้ย
มัวแล้วเว้ย
ฮะ
สวัสดีนะคะ